ช่อง Tam Jai To Day บทที่177เขาก็คือปรมาจารย์หลิน หลังจากผ่านไปแล้ว12หมัดในที่สุดซูจือเหลียงก็สู้ไม่ได้จึงต้องพ่ายแพ้ไป คุณซู ควีนจินตกใจตะโกนเสียงดังจินไซทั้งสองที่เป็นลูกน้องก็รีบเข้าไปพยุงซูจือเหลียงไว้ ยังดีที่ชายหนุ่มชุดดำฝ่ายตรงข้ามคนนั้นไม่ได้ฉวยโอกาสเข้ามาจู่โจมเพียงแต่ยืนอยู่ที่เดิมมือทั้งสองไขว้หลังด้วยท่าทีที่เหยียดหยามผู้คนทั่วใต้หล้านี้ สวามิภักดิ์หรือว่าตาย น้ำเสียงชายหนุ่มเย็นชาไม่มีความรู้สึกเมตตาแต่อย่างไรนี่ก็คือโอกาสครั้งสุดท้ายที่เขาจะให้กับพวกกลุ่มควีนจินทั้งหลาย ซูจือเหลียงเช็ดคราบเลือดตรงมุปากหันหลังแล้วกวาดสายตาไปยังกลุ่มผู้คนที่สีหน้าตึงเครียดทั้งหลาย ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็น20เมตร10เมตร ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็น20เมตร10เมตร การต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายจึงเริ่มขึ้นแล้วฝ่ายควีนจินทางนี้ตั้งแต่ลูกพี่ใหญ่จนถึงลูกน้องตัวเล็กแต่ละคนสีหน้าแตกตื่นเหมือนเผชิญการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นซูจือเหลียงควีนจินชายหนุ่มชุดดำฝั่งตรงข้ามนั้นรวมทั้งลูกศิษย์หลายคนของเขาเหมือนมีความรู้สึกอะไรบางอย่างทุกคนต่างมองไปยังท้องฟ้าทางตะวันตกอย่างพร้อมเพรียงกัน ลำแสงสว่างสีเขียวราวกับเป็นแสงดาวตกพุ่งลงมาอย่างรวดเร็วค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้นต่อหน้าสายตาทุกคนสุดท้ายเปลี่ยนเป็นลูกศรลำแสงสีเขียว โป้ง เสียงดังลั่นขึ้นลูกศรลำแสงสีเขียวราวกับเป็นขีปนาวุธลูกหนึ่งตกลงระหว่างกลางค่ายรบของทั้งสองฝ่ายที่กำลังจะเกิดการต่อสู้กันขึ้น โอย พวกกลุ่มคนที่บุกเข้าไปก่อนหน้าหลายคนตกอยู่ในรัศมีวงรอบของลูกศรลำแสงสีเขียวกลายเป็นแพะรับบาปทันทีถูกลำแสงสีเขียวระเบิดกระเด็นปลิวออกไป ร่าง แหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ซูจือเหลียงในใจรู้สึกโล่งอกในที่สุดก็มาถึงแล้ว ชายหนุ่มชุดดำยกมือขึ้นตะโกนออกไปว่าหยุด กลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังรีบหยุดอยู่กับที่มองดูคนที่ถูกระเบิดกระเด็นออกไปด้วยความตื่นตกใจ ทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างกันเพียงแค่5 เมตร จากนั้นก็เริ่มจะเผชิญหน้ากันอีกครั้ง เมื่อกี้มันคืออะไรขีปนาวุธเหรอหรือว่าอาวุธเลเซอร์ น่ากลัวมากเลย เจ้าหมาน้อยกับเจ้าเสือบุกไปข้างหน้าสุดเมื่อครู่นี้ถูกระเบิดสลายไปทั้งตัวเลย กลุ่มคนที่เป็นพวกลูกน้องต่างก็แสดงความเห็นต่างๆนานาตื่นตกใจขวัญกระเจิง หางออกไปไม่ไกลนักมีคนกลุ่มหนึ่งค่อยๆเดินเรียงรายเข้าใกล้ค่ายรบของทั้งสองฝ่ายกลุ่มคนพวกเมืองหลินโจวเมื่อเห็นแล้วรีบตะโกนว่าลูกพี่ใหญ่เจียงกลับมาแล้ว ลูกพี่ใหญ่เจียงกลับมาแล้ว ไอ้หนูน้อยที่เดินอยู่ข้างหน้าลูกพี่ใหญ่เจียงเป็นใครกันใครกล้าที่จะเดินนำหน้าลูกพี่ใหญ่เจียงได้ นั่นสิเจ้าหนูน้อยคนนั้นเป็นใครถึงได้ไม่มีมารยาทเอาเสียเลย หุบปากนั่นคือปรมาจารย์หลินอาเฟิงตะโกนด่าออกไปถ้าให้ลูกพี่ใหญ่เจียงได้ยินคำพูดของเจ้าโง่สองคนนี้เข้าตัวเองจะต้องถูกด่าเป็นชุดแน่เลย อะไรนะ เขาก็คือปรมาจารย์หลิน เป็นไปได้อย่างไร คำอุทานตกใจเสียงดังของคนทั้งสองถูกแพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว แม่งเอ้ยเป็นไปไม่ได้มั้งนี่ก็คือปรมาจารย์หลินเหรอยังหนุ่มไปหรือเปล่า โกหกคนละมั้ง ปรมาจารย์ที่ไหนอายุอย่างน้อยก็ต้องมี 70-80 ปีทั้งนั้นไอ้หนูน้อยคนนี้อย่างมากอายุก็แค่20 ปีทำไมถึงกล้าเรียกตัวเองว่าปรมาจารย์ สายตาทุกคนล้วนมองไปยังชายหนุ่มชุดกีฬาสีขาวที่ค่อยๆเดินเข้ามา ควีนจินและลูกพี่ใหญ่ทั้ง7เมืองก็รีบลุกขึ้นทำความเคารพท่านปรมาจารย์หลิน หลินหยุนพยักหน้าจากนั้นก็เดินไปตรงหน้าซูจือเหลียงมองดูซูจือเหลียงด้วยสายตาสั่นไหวเล็กน้อย บาดแผลของคุณไม่เป็นไรพักผ่อน 2-3 วันก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่ามีคนที่สามารถทำร้ายคุณได้นั่นกลับเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันรู้สึกแปลกใจมากกว่า หลินหยุนหันกลับไปกวาดสายตาไปยังกลุ่มผู้คนจากนั้นก็จ้องไปยังชายหนุ่มชุดดำ เอ๊ะน่าสนใจดีนะ ชายหนุ่มชุดดำมองมายังหลินหยุนพูดอย่างเย็นชาว่าคุณก็คือปรมาจารย์หลินหรือ ใช่แล้วหลินหยุนตอบรับด้วยท่าทีสบายๆเมื่อได้ยินที่หลินหยุนยอมรับจากปากของตัวเองภายในค่ายรบของเมืองทางเหนือทั้ง10ก็เกิดเสียงหัวเราะกึกก้องขึ้นมาทันที เมื่อตอนที่หลินหยุนอยู่บนเวทีสมาคมประลองยุทธนั้นชกแค่3หมัดเท่านั้นก็ทำให้ปรมาจารย์กู่จบชีวิตในทันที ลูกพี่ใหญ่ของเมืองทางใต้ทั้ง7ก็เคยเห็นความเก่งกาจสถานโลกันที่น่ากลัวของหลินหยุนแล้ว แต่ว่าพวกลูกพี่ใหญ่ฝ่ายเมืองทางเหนือทั้ง10กลับไม่เคยได้เห็นพวกเขาจึงไม่เชื่อสายตาว่าชายหนุ่มที่อายุ20กว่าคนนี้ก็คือปรมาจารย์หลินที่เลื่องลือในตำนานที่มีความเก่งกล้าสามารถครอบคลุมไปทั่วใต้ล่า มันน่าขำจริงๆคนพวกเจียงสงนี้สงสัยหัวสมองถูกลาโง่เตะเข้าให้แล้วมั้งถึงขนาดต้องเคารพนอบน้อมไอ้เด็กเมื่อวานซืนคนนี้ ปรมาจารย์หลินอะไรกันเหลวไหลทั้งนั้นฉันใช้แค่มือข้างเดียวก็บีบเขาให้ตายคามือแล้ว เพื่อทำให้พวกเราตื่นตกใจกลัวไม่กล้าลงมือปรมาจารย์หลินคนนี้เป็นพวกแอบอ้างสวมรอยชัดๆลูกพี่ใหญ่อีกคนพูดขึ้น เมื่อได้ยินพวกลูกพี่ใหญ่ก็ไม่เชื่อถือลูกน้องตัวเล็กตัวน้อยก็ยิ่งไม่ระแวดระวัง ฮ่าฮ่าขำกลิ้งเลยที่แท้นี่คือคนที่ได้ชื่อว่าปรมาจารย์หลินเหรอ เพิ่งจะหย่านมไปไม่นานก็ออกมาสร้างเรื่องโกหกไปทั่วแล้วเหรอ งั้นฉันก็เป็นปรมาจารย์หวังแกก็เป็นปรมาจารย์เสิงฮ่าฮ่า ทางนั้นก็ยังมีปรมาจารย์จางปรมาจารย์เฉิงปรมาจารย์หู ฮ่าฮ่า น่าขำที่พวกเจ้าโง่ฝ่ายตรงข้ามทางนั้นถึงกับถูกเด็กเมื่อวานซืนมาหลอกจนหัวหมุน พวกกระจอกหน้าโง่จริงๆกลุ่มคนฝ่ายเมืองทางเหนือทั้ง10เริ่มต้นจากการพูดจากระแนะกระแหนภายในก่อนเมื่อได้ยินว่าลูกพี่ใหญ่ตวงก็ไม่เชื่อถือปรมาจารย์หลินก็ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกจองหองพองขนยิ่งขึ้น เฮ้ยพวกพี่น้องฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือดวงดาวกู้ชีพที่พวกแกรอคอยเหรอยังมีปรมาจารย์หลินถุยถ้าเขาเป็นปรมาจารย์ได้งั้นพวกเราทุกคนก็ต้องเป็นพ่อของปรมาจารย์ของเขาละสิ พวกเจ้าโง่บรรลัยถึงกับถูกเด็กเมื่อวานซืนหลอกได้หน้าขายหน้าจริง กลุ่มคนพวกนี้ก็หัวเราะเยาะเย้ยกลุ่มคนฝ่ายเมืองทางใต้ทั้งเจ็ด เจียงสงและลูกพี่ใหญ่ทั้งหลายสีหน้าเคอะเขินแต่ว่าพวกเขาก็สามารถที่พอจะเข้าใจความคิดของคนฝ่ายตรงข้ามได้ หากไม่ใช่เพราะเคยเห็นความเก่งกล้าสามารถครอบคลุมทั่วใต้หล้าของหลินหยุนด้วยสายตาตัวเองแล้วพวกเขาก็ไม่เชื่อว่าชายหนุ่มอายุเพียง20คนนี้จะเป็นปรมาจารย์หลินที่มีความเก่งกล้าสามารถครอบคลุมทั่วใต้หล้านี้ พวกเจียงสงเคยเห็นหลินหยุนแสดงแรงอันยิ่งใหญ่แล้วแต่ว่าลูกน้องปลายแถวพวกนั้นยังไม่เคยได้เห็น เดิมทีพวกเขาก็สงสัยอยู่ว่าหลินหยุนคนนี้จะเป็นปรมาจารย์หลินจริงหรือไม่แต่ตอนนี้ถูกฝ่ายตรงข้ามด่าทอก็รู้สึกอับอายจนหน้าแดง แม่งเอ้ยฉันรู้สึกว่าลูกพี่ใหญ่พวกเราจะถูกหลอกแล้วปรมาจารย์อะไรเหลวไหลทั้งนั้นมันจะมีปรมาจารย์อะไรที่อายุน้อยเพียงนี้เหรอ ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันต้องโทษไอ้หมอนี่ทำให้พวกเราต้องมาขายหน้าไปด้วย ใช่แล้วว่างมากหรือไงที่มาปลอมตัวเป็นปรมาจารย์อะไรเนี่ยอยากตายก็อย่ามาทำให้พวกเราเดือดร้อนไปด้วยสิ พวกลูกน้องตัวเล็กตัวน้อยฝ่ายขายขาเร่คาบเรือมทางใต้ทั้งเจ็ดก็เริ่มไม่พอใจพลันด่าทอสาบแช่งหลินหยุนไปด้วย พวกกลุ่มลูกพี่ใหญ่เจียงสงได้ยินแล้วก็ตกใจเกือบตายรีบตะโกนด่าออกไปพูดอะไรกันอยากตายหรือพวกแก ภายใต้การควบคุมของลูกพี่ใหญ่ทั้งหลายเสียงด่าทอของพวกลูกน้องปลายแถวก็ค่อยๆสงบลงแต่ว่าในใจก็ยิ่งดูถูกหลินหยุนมากขึ้น พวกเขารู้สึกว่าถ้าหลินหยุนเป็นปรมาจารย์หลินที่มีความเก่งกล้าสามารถครอบคลุมทั่วใต้หล้านี้จริงก็ควรจะรีบพิสูจน์ตัวเองแต่ไม่ใช่อาศัยพวกลูกพี่ใหญ่มากดดันพวกเขาเช่นนี้ เมื่อเห็นว่าหลินหยุนไม่พูดจาอะไรเลยฝ่ายตรงข้ามก็ยิ่งเชื่อแน่ว่าที่พูดว่าเป็นปรมาจารย์หลินนั้นก็คงเป็นพวกที่แอบอ้างสวมรอยคนหนึ่งเท่านั้น ลูกพี่ใหญ่เมืองหัวหยางจังเก๋าก็ยืนออกมาเดินไปยังข้างกายชายหนุ่มชุดดำแล้วยกมือทั้งสองคานวะท่านเจ้าสำนักนี่เป็นปรมาจารย์หลินอะไรกันให้ผมช่วยท่านจับกุมเขาเอาไว้ก่อน ช่อง Tam Jai To Day บทที่178ลองทดสอบดู กลุ่มคนพวกลูกพี่ใหญ่หลายคนก็มีปฏิกิริยาขึ้นมารีบแอบด่าขึ้นมาว่าเม้ง ไอ้จางกัวหอกคนนี้หัวไวชะมัดเลยถ้าจัดการปรมาจารย์หลินได้เป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยนะ เอามาเป็นความดีความชอบที่ใช้อ้างในการแปรพักเข้าสำนักยินซืออาจไม่แน่ว่าถ้าเจ้าสำนักเกิดดีใจขึ้นมาจะตกรางวัลวิชาเพลงฝึกบูสักเล่มก็ได้ต่อไปพวกเราก็จะได้เดินยืดอกกันได้แล้ว ลูกพี่ใหญ่คนอื่นที่เหลือต่างก็คิดเสียดายแอบด่าว่าจางกัวห่อเจ้าเล่ห์เพทุบาย สำหรับเมื่อครู่ที่หลินหยุนหยุดยั้งการเปิดศึกรบของทั้งสองฝ่ายโดยใช้วิชายิงตะวันยิงลูกศรลำแสงสีเขียวข้ามมาพวกเขาก็ลืมที่จะนึกถึงตัวหลินหยุนเลย ชายหนุ่มชุดดำกวาดสายตาไปยังจางกัวเหาะที่อยากทำผลงานดวงตาเปล่งประกายตอบตกลงว่าได้ จางกัวเหาะก็ดีใจหัวเราะเสียงดังลั่น มองไปยังกลุ่มลูกพี่ใหญ่คนอื่นที่เหลือใบหน้าเต็มไปด้วยความสะใจ ท่านทั้งหลาย ผลงานชิ้นนี้ฉันขอรับไปก่อนนะ ยินดีด้วยลูกพี่ใหญ่จางพวกลูกพี่ใหญ่คนอื่นพูดด้วยน้ำเสียงพิกลเมื่อมองเห็นสายตาริษยาของกลุ่มผู้คนทั้งหลายจางกัวเหาะยิ่งรู้สึกสะใจหันไปสั่งลูกน้องฝีมือดีที่สุดสองคนว่า อาหลงอาหู พวกแกสองคนลุยเข้าไปพร้อมกันไปจับไอ้ปรมาจารย์หลินนั้นมามอบให้เจ้าสำนักจัดการ ครับ อาหลงกับอาหูมองไปยังหลินหยุนที่อยู่ตรงข้ามใบหน้าแสดงความเหยียดหยามอย่างมาก ไอ้หนูน้อยสร้างเรื่องโกหกหลอกลวงบุญวาสนาของแกแต่ชาติไหนถึงกับต้องให้พวกฉันสองคนพี่น้องต้องลงมือเองกลัวทำให้มือของพวกฉันเปื้อนจัง อาหลงบ่นไปด้วยท่าทีดูถูกเหยียดหยาม อาหูเตือนว่าอย่าถือโทษโกรธเลยอย่าประมาทรีบทำงานในหน้าที่ให้เสร็จสิ้นป้องกันความผิดพลาด รู้แล้วอาหลงตอบแบบรำคาญใจในใจก็แอบยิ้มเยาะว่าอาหูก็ระวังตัวเกินเหตุไป อาหลงมองไปยังหลินหยุนตะโกนอย่างไม่ใส่ใจไอ้หนูน้อย แกจะยอมให้จับดีๆหรือจะให้ฉันลงมือเก็บแกด้วยตัวฉันเอง หลินหยุนค่อยๆเดินเข้าไปชุดกีฬาสีขาวดูโดดเด่นเป็นพิเศษ มีความรู้สึกว่าราวกับนกกระเรียนในฝูงไก่ พวกแกทั้งสองคนมาพร้อมกันเลยสีหน้าหลินหยุนไร้ความรู้สึกน้ำเสียงเรียบเฉยก็เหมือนกำลังพูดว่าผักกาดขาวนี้ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ อาหลงพูดด้วยเสียงเย็นชาจะตายอยู่แล้วยังจะมาเสแสร้งแกล้งทำดูดีวันนี้ฉันจะเปิดโปงแกเอง อาหลงสีหน้าดูถูกชกหมัดออกไป ถึงแม้ว่าอาหลงไม่ใช่นักบู๊แต่ก็เคยฝึกวิชาศิลปะการต่อสู้กับอาจารย์มา7 ปีคนเดียวสู้กับคนธรรมดาทั่วไป10 กว่าคนก็ไม่เป็นปัญหา หมัดนั้นถึงแม้ว่าไม่มีพลังชี้แท้แต่ก็ดูเหมือนพลังแรงที่ยิ่งใหญ่โหมกระหน่ำเข้ามา จางกัวเหาะที่อยู่ด้านหลังก็หัวเราะด้วยความสะใจทุกท่านปรมาจารย์หลินก็จะถูกจับได้ในทันทีพวกท่านคิดว่าเจ้าสำนักจะตกรางวัลอะไรให้ฉันล่ะ จางกัวห่อมีความมั่นใจสูงมาก เกือบจะต้องเตรียมจัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะแล้วแต่ว่าเขารู้สึกว่าสีหน้าของพวกลูกพี่ใหญ่ดูแปลกไปทันควันจึงรีบหันหน้าไปดูที่สนามต่อสู้ พอดีได้เห็นร่างของอาหลงกระเด็นข้ามมาเสียงดังแป๊ะตกลงมาตรงหน้าตัวเองพอดีส่วนศีรษะถึงกับหมุนได้เป็นรอบ โอ้ย จางกัวเหาะตกใจร้องเสียงดังแล้วรีบถอยหลังออกไป อาฮู้หน้าถอดสีทันที รีบเดินเข้าไปดูศพของอาหลงเมื่อเห็นว่าอาหลงตายแล้วอาหูก็เสียใจมาก ก็บอกแกแต่แรกแล้วว่าอย่าประมาท แกก็ไม่ฟัง อาหูเอามือยื่นไปปิดตาของอาหลง หันหน้ามาอาหูจ้องหน้าหลินหยุนด้วยสีหน้าหม่นหมอง เอาชีวิตน้องฉันคืนมา อาหูเหมือนเสือชีตาตัวหนึ่งกระโจนข้ามมาพุ่งตรงไปยังส่วนใต้เอวของหลินหยุน สีหน้าหลินหยุนเรียบเฉยรอให้อาหูเข้ามาใกล้แล้วยกขาเตะออกไป โป้ง ร่างของอาหูก็เหมือนว่าวที่สายขาดกลางอากาศกระเด็นถอยออกไป ทั้งสนามต่อสู้ก็เงียบสงัด พวกผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะปรมาจารย์หลินเมื่อครู่นั้นทุกคนล้วนตกใจตาค้าง มันเป็นไปได้อย่างไร สองคนนั้นฉันรู้จักเป็นมือปืนฝีมือดีของลูกพี่ใหญ่จางกัวเหาะของเมืองหัวหยาง คราวก่อนฉันเคยเห็นเขาคนเดียวสู้กับ10 กว่าคนทำไมแค่กระบวนท่าเดียวของปรมาจารย์หลินก็รับไม่ไหวแล้ว หรือว่าปรมาจารย์หลินเหมือนที่เขาลือกันเป็นเรื่องจริง ความเก่งกล้าสามารถครอบคลุมไปทั่วล่า ก่อนหน้านี้พวกเราพูดดูถูกปรมาจารย์หลินไว้เขาจะโกรธแค้นหรือเปล่า พวกกลุ่มคนทั้งหลายต่างตกใจขวัญกระเจิง จางกัวเหาะสีหน้ามึนงงกว่าจะตั้งสติขึ้นมาได้มองดูศพทั้งสองบนพื้น ลูกพี่ใหญ่แห่งเมืองหัวหยางถึงกับร้องไห้โฮออกมาราวกับเด็กเล็กก็ไม่ปาน เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรอาหลงอาหูเป็นลูกน้องฝีมือเก่งสุดของฉันถูกปรมาจารย์หลินฆ่าตายในกระบวนท่าเดียว จางกัวเหาะและลูกพี่ใหญ่เมืองทางเหนือทั้ง10คนอื่นๆมองไปยังหลินหยุนไม่มีสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามอีกต่อไป กลับแทนที่ด้วยความรู้สึกที่เคารพยำเกรงอย่างสุดซึ้ง ลูกน้องปลายแถวของเมืองทางใต้ทั้ง7ทุกคนต่างก็ตกตะลึง ชนะแล้วชนะแล้ว ปรมาจารย์หลินสุดยอดจริงๆใช้แค่หมัดเดียวก็ชกอหลงอหูตายได้เมื่อ2วันก่อนพวกเราประมือกับพวกเขา2คน พวกเรา10กว่าคนถูกพวกเขา2คนกระทืบจนย่ำแย่กันไปหมด มิน่าล่ะถึงว่าลูกพี่พวกเราต่างก็นอบน้อมต่อปรมาจารย์หลินกันทั้งนั้น ฉันนึกว่าลูกพี่พวกเราถูกหลอกเสียแล้วนึกไม่ถึงว่าปรมาจารย์หลินจะมีฝีมือเก่งกาจถึงเพียงนี้ เมื่อกี้พวกเราด่าว่าปรมาจารย์หลินไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่า ลูกน้องปลายแถวบางคนรู้สึกใจไม่ดี ซูจือเหลียงและพวกควีนจินไม่มีอาการตกใจใดๆทั้งสิ้นสองคนนั้นไม่ใช่นักบู๊แล้วจะสู้กับหลินหยุนได้อย่างไร ถูกหลินหยุนสังหารชั่ววิเดียว เป็นเรื่องที่อยู่ในความคาดหมายอยู่แล้ว ชายหนุ่มชุดดำมองไปยังหลินหยุนสายตาล้ำลึกกำลังจะเดินเข้าไปลูกน้องสองคนก็พูดขึ้นว่าท่านอาจารย์ คนนี้พลังล้ำลึกจนยากที่จะหยั่งถึงได้ข่าวว่าเขาเป็นคนของสำนักอัคคี สามารถควบคุมเพลิงไฟได้ คนที่ฆ่าศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์น้อง5ศิษย์น้อง9ต้องเป็นเขาแน่นอน ศิษย์จะเข้าไปทดสอบดูตื้นลึกหนาบางของเขาก่อนแล้วอาจารย์ค่อยลงมือทีหลัง ชายหนุ่มชุดดำพยักหน้าสายตาแสดงความอุ่นใจไปสิระวังตัวด้วย ครับ เจ้าสองเดินออกมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ท่านปรมาจารย์หลินขอคำชี้แนะด้วยพูดจบเจ้าสองก็ร่ายมนต์วิชาศพทองแดงกลายร่างเป็นผีดิบที่สูงกว่า2เมตรพลังความเร็วการปกป้องภัยก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ถึงแม้เคยเห็นการกลายร่างของเจ้าสามแล้ว แต่เมื่อได้เห็นการแปลงร่างของเจ้าสองแล้วทุกคนก็ยังอดที่จะตื่นตระหนกไม่ได้ มองดูท่าทางเหมือนเตรียมเผชิญศึกใหญ่ของเจ้าสองแล้วหลินหยุนยิ้มอย่างเรียบง่ายแกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอก เรียกอาจารย์แกออกมา เจ้าสองก็ตอบด้วยเสียงต่ำว่ามันก็ไม่จำเป็น หลินหยุนไม่พูดพร่ำทำเพลงฟาดฝ่ามือออกไป18ท่าต้าเต๋า ท่าสยบเขา การจู่โจมของหลินหยุนดูเหมือนไม่มีพลังอะไรมากมายไม่ช้าและไม่เร็วราวกับชายชราที่กำลังไร่รำไทเก๊กอยู่ในสวนสาธารณะแต่ว่าในใจของเจ้าสองรู้สึกเหมือนมีคลื่นลมแรงใหญ่ถาโถมเข้ามา ในสายตาของเขาฝ่ามือของหลินหยุนราวกับเป็นมือที่ทำให้ท้องฟ้าแตกร้าวสามารถทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าได้ กรงเล็บเมคา เจ้าสองไม่กล้ารีรอแม้แต่นิดเดียวรีบงัดท่าไม้ตายออกมาทันที โป้ง ฝ่ามือของหลินหยุนจู่โจมอย่างง่ายดายเหมือนไม่มีอะไรขวางกั้นอยู่ทะลุแนวปกป้องภัยของเจ้าสองประทับรอยฝ่ามือลงบนหน้าอกของเจ้าสอง เจ้าสองกระเด็นปลิวออกไปทั้งตัว ท่าที่สองท่าแยกน้ำ เสียงของหลินหยุนดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าสองตัวล่องลอยอยู่กลางอากาศรู้สึกถึงความอันตรายที่ร้ายแรงที่สุด แย่แล้ว เจ้าสองขับเคลื่อนพลังชี่แท้ทั่วร่างปกป้องหัวใจและส่วนสำคัญไว้แล้วทดฝืนรับปะทะเต็มแรง โป้ง เจ้าสองถูกฝีมือที่เหนือชั้นกว่าของหลินหยุนฟาดลงไปจนลึกถึงชั้นใต้ดินพื้นดินก็เกิดเป็นหลุมใหญ่รอยร่างคนขึ้นมา ถ้าสยบเขาไม่ใช่สยบเฉพาะเขาแต่สยบสิ่งกีดขวางข้างหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าแยกน้ำก็เหมือนกันไม่เพียงแต่แยกน้ำ แต่เป็นการทำลายทุกสิ่งที่กีดกันอยู่ทะลวงไปถึงจุดเป้าหมาย แนวปกป้องภัยของเจ้าสองนั้นในสายตาของหลินหยุนไม่มีผลอะไรต่อเขาทั้งนั้น เจ้าสองถูกฟาดลงดินไปแล้วหลินหยุนก็ไม่ได้ลงมือต่อแต่กลับหันไปยังชายหนุ่มชุดดำแล้วพูดอย่างเรียบง่ายว่า ถึงคิวแกแล้ว เงาร่างของชายชุดดำเริ่มขยับแวบเดียวก็มาถึงข้างกายเจ้าสองพยุงร่างเจ้าสองที่บาดเจ็บสาหัสสลบสลายไปยังข้างหน้าของพวกกลุ่มเจ้าสาม ดูแลเขาให้ดีด้วย พูดจบหันหลังกลับค่อยๆเดินมายังหลินหยุน ดำหนึ่งขาวหนึ่งเงาร่างทั้งสองเผชิญหน้ากัน บรรยากาศรอบๆตอนนี้มันดูเหมือนถูกแช่แข็งไปหมดแล้ว ชายหนุ่มชุดดำพูดอย่างเยือกเย็นว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจากนี้ไปอีก10,000 ปีทุกคนจะต้องจดจำชื่อฉันได้ ชื่อของฉันคือซูหนัน